มื่อวานนี้ก็มีเรื่องที่หลายประเด็นมากของราชวิถีที่เราได้เรียนรู้มา ซึ่งเรารู้สึกว่าน่าจะมาแชร์ในนี้ก็คือเรื่องของ payroll นะคะ อาจารย์จุมพลเนี่ยให้ให้ให้เรียนรู้เรื่องของ payroll ก็คือเขาเอาน้องที่เป็น case manager นะคะมานั่งต่อหน้าเรา แล้วก็คลิก เอ่อ PowerPoint ว่าเขาเก็บข้อมูลอย่างไรทำอะไรบ้าง แล้วก็ถามว่าเนี่ยรับมาสามเดือนรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้น้องคนนี้มา เขาใสมาก เขาใส่ข้อมูลลงไปได้หมด แล้วก็ active ในการที่จะดูแลคนไข้ในการระบบการนัดหมาย ปรากฏว่าผ่านไปหนึ่งปี เอ้ยผ่านไปสักสามเดือนใกล้ปีใหม่ หมอเขาลงทุนก็คือเขาไปเรี่ยไรหมอบรรดาทั้งหมดห้าคนเนี่ยไปซื้อทองให้หนึ่งสลึงสำหรับน้องคนนี้ เพราะว่าที่นั่นน่ะน้องคนนี้ยังไม่บรรจุ ฉะนั้นโบนัสอะไรเขาก็จะยังไม่ได้ เขาก็เลยไปซื้อทองให้ มีอยู่วันหนึ่งเขาประชุม น้องคนนี้ก็วิ่งเข้ามา หน้าตาตื่นเลยตั้งแต่เก้าโมง หมอบอกมีเรื่องอะไร เพราะเขาประชุม conference แบบโต๊ะใหญ่เลยนะ น้องบอกว่าสร้อยขาดค่ะ คุณหมอสร้อยขาดทำยังไง บอกเฮ้ยมีประกันให้อยู่ทำไมไม่ไปต่อ อ่ะน้องเขาก็วิ่งออกไป เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะสร้อยเนี่ยมันเป็นสร้อยที่สำคัญของเขาอะนะ แต่หมอก็รู้ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันยังไป พอผ่านไปหนึ่งปีสามเดือน เขาก็เริ่มให้น้องคนนี้ create งาน เขาบอกมันเริ่มทำตาม payroll แล้ว เรารู้สึกเฮ้ยชีวิตจริงๆของพวกเราเนี่ยทำงานแบบ payroll หรือเปล่า หรือว่าเรานั่งคิด create งานของเราต่อยอดงานของเราไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเราได้เก็บข้อคิดตรงนี้มาว่าเราไม่ควรทำแบบ payroll ถ้าเราสร้างตรงนี้ได้ทุกๆคนไม่ payroll แล้วคิด create งานไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะทำ สี่ห้าสอง หรือเป็น surveyor ที่ดีได้ค่ะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยทักษะของการเป็น surveyor เนี่ยถามว่าพวกเราเนี่ยก็ blank หมดนะคะ เล่มเหลือง ถามว่าได้อ่านหมดไหม เราจำได้แต่หัวข้อค่ะ ไม่ได้จำได้ทุกข้อ ยิ่ง part สามยิ่งจำไม่ค่อยได้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วจบ nurse มาก็นานแล้ว แล้วก็มาทำทำด้านของคุณภาพเนี่ย ถามว่ารู้เรื่องทั้งหมดไหม ไม่รู้เรื่องจำไม่ค่อยได้นะคะ แต่เราใช้เทคนิคของการฟังค่ะ ฟังอย่างเดียว แล้วก็เรื่องของเรื่องคือเขาเก่งกว่าเราเยอะ เราอาจจะด้อยกว่าเขาด้วยซ้ำไป แต่วิธีก็คือฟังแล้วเนี่ยจดประเด็นให้ได้นะคะ แล้วก็พยายามโค้ช ทีนี้พอดีว่าตัวเองเนี่ยได้เรียนชามาพอสมควร เพิ่งเข้าคลาสของการเรื่องเล่าเร้าพลังนะคะ ก็เลยเอามาผนวกลงไปด้วย ที่จะพยายามที่จะอ่อนน้อมถ่อมตน วิธีการพูดให้มันช้าๆนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ จริงๆแล้วก็คือชาเนี่ยสอนให้เรามองลึกเข้าไปในจิตใจคนนะคะ จิตใจคนว่าตอนนั้นน่ะเขากำลังเครียดหรือเปล่าเขากำลังแสดงอะไรให้เราดู เราต้องเก็บประเด็นเขาให้ได้เพื่อเราจะได้ต่อยอดให้เขาอะนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือว่าจริงๆแล้ว ถ้าถ้าเราจะเป็นต่อเนี่ยเราต้องหรือเราไม่เป็นเนี่ยเรากลับไปใช้เนี่ยก็คือต้องใช้ Bonanza Model ให้มันอยู่ใน mind map ของเราให้ได้ คือคือคลิกเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่ในหัวเราเหมือนเราจำอะไรเข้าไปแผ่นภาพอะค่ะ ภาพนี้มันต้องอยู่ในหัวสมองเราตลอดเวลา ค่ะขอบคุณค่ะ